สิบบาทแปดสิบบาท
จำได้
นี่อาทิตย์วันเดียวใช่ไหมมีตลาด
มีวันวันพุธ
วันพุธก็
วันเยอะ
กระด้งเบ้อเร่อเลย
เยอะกว่าวันพุธจ้ะ
<laughs> กระด้งยักษ์
จ้ะ
ตลาดตอนเย็นนะ มีวันอาทิตย์กับวันพุธนะ อันนี้กุ้งเต้นนะนี่ <laughs> เขาไปทำ
เดี๋ยวนี้กินก็ได้หมด
เขาไปทำอะไรกินเนี่ย
ขอไปเจียวไข่
ก็มี เอานี่ห้าสิบบาทดีกว่า
ค่ะ
จานจานละยี่สิบบาทนะแล้วก็เป็นปลาสด ปลานี มาได้เลยครับผมมีวันอาทิตย์กับวันพุธ มากินนั่งเล่นสบายชิวๆ วันเย็นมานั่ง เอารถ เปิดท้ายตรงนี้แล้วก็นั่งกินปลาสวายเยอะมากเลยนี่จ้ะ เรือปั่นนะ เรือปั่นแล้วก็ปั่นให้อาหารปลาไปนะเนี่ย อืม สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ สวนน้ำสมอรุณครับสุพรรณบุรีครับผมวันอาทิตย์นะครับมีทุกวันอาทิตย์เป็นนัดตอนเย็นนะครับผมนะ วันอาทิตย์เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศตอนประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผมนะ ไปไปดูเลยครับผมก็มีโซน โซนฝั่งนู้นฝั่งเล่นน้ำนะครับเป็นปั่นเรือมีนะสวนหย่อมนั่งเล่นพักผ่อนนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น อ่าของคลองถมนะ ด้านหลังคลองถมไป ไปดูปลากันครับผมอืม อันนี้ปลาสี่สิบบาทแปดสิบบาท
จำได้
นี่ ประมาณนี้ อ่ะดูปลาปลาเค็มปลาแดดเดียวครับผม
เขาไปหยิบปุ๊บมันใส่ปากเลยอ่ะ
ตอนเย็นๆวันนี้
ปลาไม่มีก้าง
ประมาณนี้อ๋อปลาแดดเดียวเป็นจานยี่สิบบาท อืมประมาณนี้ครับผม
ครับผมจ้า
อืม
ปลาไหมคะ
มาชมหน่อย ปลาดูปลาเค็ม หกโมงเย็นแล้วครับผมหกโมงเย็นแล้วประมาณนี้ โอ้นี่จานละร้อยไหมแบบตลาดนัด ยายนี่มีวันอาทิตย์วันเดียวใช่ไหม มีตลาด
มีวันวันพุธ
วันพุธก็มีใช่ไหม
วันหนึ่งจ้าจ้ามีจ้า
อ๋อมาตั้งแต่กี่โมงครับยาย
ยายมาโมงครึ่ง
โมงครึ่ง
จ้า
บ่ายโมงแล้วเหรอ
โมงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อบ่ายโมงครึ่ง
จ้า
อ่าวันพุธกับวันอาทิตย์เนาะ
จ้า
ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับของกินมีเยอะแยะบ้านๆแบบนี้แต่กระด้งใหญ่
จ้าวันนี้ของเยอะ
กระด้งเบ้อเร่อเลย
เยอะกว่าวันพุธจ้ะ
<laughs> กระด้งยักษ์
จ้า
<laughs> ใหญ่จริงนะ
ต้มใหญ่จ้า
โอ้สัใจดีจังเลยเอามาจากไหนเนี่ยทำเองเหรอ
ซื้ออันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้สี่ร้อยห้าสิบใหญ่บ้าง
นี่สี่ร้อย นี่สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยอันนี้สี่ร้อยห้าสิบโอ้กระด้งใหญ่ไม่เคยเห็นใหญ่มากเลยนะ
คนได้ทุกจานเลยจ้า
นี่ดูวงดิเออสุดยอดเลย เดียวจบเลยนี่ขายปลาเค็มอย่างเดียว อืมปลาเค็มปลาแดดเดียวเป็นจานๆ เออขายง่ายดีเหมือนกันนะใส่เป็นจานๆเนาะ
จ้าใส่จาน
อ่ะใส่จานแบบนี้ก็ง่ายดีครับผม มาดูได้เลยมีร้อยหนึ่งก็มีปลาสลิดปลาช่อน
จ้ะร้อยจ้ะ
อืมขายถึงกี่โมงยายนี่แบบนี้ตลาดนี้ อ๋ออืม
ยายมืดเนี่ยมืดมืดประมาณทุ่มเขาก็กลับกันแล้วจ้ะ
อ๋อทุ่มก็กลับกันแล้วครับผมประมาณนี้นะครับผมประมาณทุ่มนึง
อืม
มืดแล้วแหละแต่ว่ามีไฟอยู่ ตอนนี้มัน
จะห่อกลับกันแล้วจ้ะ
หกโมงเย็นแล้วอืมเดี๋ยวทุก
เริ่มกลับ
เดี๋ยวชั่วโมงเดียวมา มาแต่บ่ายโมงครึ่งปะประมาณนี้ ไปเดินต่อครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่นี่เป็นจานจานละยี่สิบบาทอืมอ๋อนี่ทำจาน อ่าเขาชมเลยนะ
จ้า
เออมาได้เลยนี่
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะ ปลาอะไรเนี่ยอันนี้ปลาอะไร
ปลาหม้อนาค่ะ
อ๋อปลาหมอนาเออหายากนะปลาหมอนานี่นี่ อ่าเราก็จะทำได้อืมทำเป็นจานๆให้ปลาหมอยปลาสร้อย ปลาสลิดนี่เนาะ
จ้าสลิดนา
แบบนี้เป็นปลาแดดเดียว
ค่ะ
กระด้งสะใจดีจัง <laughs> กระด้งยักษ์ นี่มาได้เลยโซนนี้อยู่กลางๆตลาด อ่ะฝั่งนู้นก็มีนะมีหลายซอยหนึ่งสองสามสี่ซอยอยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวนี้มีปลาสด ทำให้แล้วอืมปลาสดปลานิลสองตัวหกสิบห้า
ปลาสดค่ะ นิลปลาหลดปลาช่อนนา
ปลาหลด ปลาช่อนก็มี
ปลาขยง
ปลาขยงปลาตะเพียน ไอ้ ปลา ปลาทับทิมอืมปลาหลดก็มีปลาขยงนี่แบบนี้ปลาช่อนก็มีทำหัวแบบนู้น กุ้งก็มีนะ นี่จานนะ ยี่สิบบาทมั้งเนี่ย บักฮุง โลละสิบบาทก็มี ผักก็มีนะ ประมาณนี้นู่นจะหมดกันแล้ว
ป้าบอกให้แต่งไว้ให้ด้วย
มันจะหมดแล้วครับผมก็ประมาณนี้ทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆก็เลิกกันแล้วประมาณนี้เปิดตั้งแต่มาตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ก็มี อ่าผลไม้ อ๋อ จะเอะ <laughs> สบายเลยหลับสบาย <laughs> ถุงละสี่สิบบาทหลับดีจังเลยนอนสบายใจเลยเหมียว ประมาณนี้ของกินก็มีแล้วก็ผลไม้ก็มียี่สิบบาทประมาณนี้เนาะ ชมพู่ก็ถุงละ สี่สิบบาท ยี่สิบยี่สิบ ลูกพับก็มีฮะ พับก็มีแบบเนี้ยถุงละยี่สิบบาทก็มี ฝั่งนู้นก็มีนะครับไปเดินดูเรื่อยๆครับผม อ่ะมันมีไก่ ไก่ตัวละร้อยนี่ ประมาณนี้ของมันจะหมดแล้วครับช่วง หกโมงเนาะแล้วก็สลัด มาสายแล้วครับน้อยมาจากอ่านครปฐมเพิ่งกลับมาถึงนะประมาณนี้แล้วแวะดูตลาดตอนเย็นนะ มีวันอาทิตย์กับวันพุธนะ สองวัน วันพุธนี้ก็จะ อายังไม่เคยมาแต่วันอาทิตย์ก็ ประมาณนี้คนก็มาเที่ยวด้วยมาดู ปั่นเรือ เรือเป็ดนะแล้วก็นั่งพักผ่อนดู ฝั่งนู้นมันจะมี ที่นั่งจอดรถแล้วก็นั่งแบบหาอะไรกินกันได้ซื้อนี่ไปนั่งกินที่ชายน้ำก็ได้ แล้วข้างๆก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็โซนท้ายนั้นก็จะเป็น อ่ะคลองถมนะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเดินวนสักรอบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูคลองถมแล้วเดี๋ยวดูสวนหย่อมฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้แบบนี้ อ่ะมาดูบรรยากาศครับผม มีขนม ของกินนะ อันนี้กุ้งเต้นนะนี่ ใครกินกุ้งเต้น ประมาณนี้น่ากินนะ เอาไปยำ สุดยอด ประมาณนี้กุ้งเต้น ของกินก็ประมาณนี้เยอะแยะอยู่หมดแล้วเป็นบางร้าน อ่ะโซนนี้ก็จะเป็น หมูย่างหมูทอดประมาณนี้ มีหนังไก่ก็มี แบบย่างก็มีเออข้าวเหนียวร้อนๆน่ากินนะ กินกับข้าวเหนียวสิบบาทเองประมาณนี้ฝั่งนู้นก็เป็นปลา ปลาซิวเนาะ เดี๋ยวเดินวนรอบนึงแล้วพาดู หาของถมแล้วก็เสื้อผ้าด้านนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นลุงน้อยเดินมันที่ถนนนะครับผมนะ ที่ถนนอาสุพรรณ อาอู่ทองเข้าไปอู่ซอยนี้กันต่อครับผม นี่จ้ะมาได้เลยนะมันมีทุกวันอาทิตย์กับวันพุธเนาะ อ่ามีสองวันแล้วก็ วันอาทิตย์เนี่ยเป็นนัดใหญ่วันพุธเนี่ย วันพุธไม่เคยมา พี่วันพุธนี้ตลาดนัดเหมือนกันเหรอ
มีค่ะ
ใหญ่ไหม
พี่แดงวันพุธตลาดนัดใหญ่เปล่า
เคยมาไหม วันพุธตรงเนี้ยเยอะไหม น้อยกว่านี้หน่อยใช่ไหม อ๋อวันอาทิตย์จะเยอะเนาะ โอเคอ่านี่ที่ใหญ่กว่าวันพุธมีสองวัน อ่ะโอเคขอบคุณครับผม <laughs> มาแนะนำตลาดให้เชิญเชิญเลยนะวันพุธก็จะ ของไม่เยอะเท่านี้นะประมาณนี้ยังไม่เคยมาลุงน้อยยังไม่เคยมา แต่วันอาทิตย์มาบ่อย มีทุกวันอาทิตย์นั่นแหละ ประมาณเที่ยงบ่ายเขาก็แม่ค้าก็จะมาตั้งร้านกัน ของขายก็จะประมาณนี้อันนี้ หกโมงเย็นแล้วนะของมันก็จะหมดเป็นบางร้านเนาะ แล้วก็ประมาณทุ่มกว่าๆเขาก็จะเก็บไปแล้วเมื่อเริ่มมืดประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ ของกินเยอะแล้วก็แบบ มันบ้านแบบนี้ก็มี เออ อันนี้สิบบาทสิบบาทประมาณนี้ ไปไปเดินดูรอบนึงแล้ววนไปด้านหลังให้ดู ฝั่งนู้นก็มีนั่นเพื่อนนะ อ่ะที่ถนนเนี่ยถนนสุพรรณ ไปอู่ทองเนาะ อ่ะแล้วก็ไปดอนเจดีย์ ไปได้สองทางครับผมประมาณนี้ที่ถนนใหญ่เลยนะถนน ประมาณนี้ก็เป็นผักครับผมนะ ก็ลุงน้อยก็พาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ก็แนะนำตลาดนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดโอ้นี่ อ่ายี่สิบห้าบาทครับผม ปลาทูเค็มปลาทูมันประมาณนี้ ไป ของกินเยอะอยู่นะครับมาได้เลยนะเป็นนัดใหญ่ แล้วก็มาเดินหาอะไรก็กินแล้วก็เป็นของถมด้านหลัง แล้วก็ซื้อตรงนี้แล้วไปนั่งทานลงชายน้ำ
อะไรไหมคะ
อ่ะหัวเสือนั่งกินได้เลยนะ มีผำ
มีข้าว
ไข่ผำก็มีเออ ไข่ผำคนไทยเขาก็กินเป็นวะยาย
คะ
คนไทยเขาก็กินเหรอ
กินค่ะ
กิน
<laughs>
<laughs> เขาไปทำเขาไปทำอะไรกินเนี่ย
ไม่มีกินก็ได้หมด เขาเอาไปเจียวไข่เอาไปแกง
โอ้ไข่ผำไปเจียวไข่ได้ เคยเห็นแต่ทางอีสานได้ปะล่ะ
เออเนี่ยกินได้เด็กๆเด็กๆยังครูไปเจียวไข่ให้กินเลย
โอ้คนไทย อืมมันมันมันก็จะกรอบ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 เลยเนาะ
เด็กอนุบาลนะ
เออเคยเคยกินได้ชาวบ้านเราไปแกงทางอีสานเราไปแกง
กินได้ นี่เขาก็แกงเจียวไข่ผัด
แกงไข่ผำ อืม
หลายๆอย่าง
ได้หมดนะ โอเคโอเคไปทางฝั่งนี้ยายก็จะมีพวก หอมแดงมะม่วงเนาะ ข่าตะไคร้ขิงนี่แหละ
จ้า
ประมาณนี้มามาอุดหนุนครับผมมี วันอาทิตย์มีวันอาทิตย์มาทุกวันบ้างอาทิตย์อ่ะ
มามาทุกวัน
อ่าอยู่ตรงนี้ประจำหรือว่าขยับไปเรื่อย
อยู่ตรงนี้
โอ้ตรงนี้เนาะมาโซนโซนนี้ ใครสนใจก็มาแวะอุดหนุนยายเนาะประมาณนี้นี่ อ่ะแม่ค้าก็หมดก็กลับเริ่มกลับก็มี ประมาณนี้ฝั่งนู้นก็มีนะไม่ได้เดินไป อันนี้ก็เป็นผัก หมูสะเต๊ะอ่า นี่หมูสะเต๊ะแบบนี้ ห้าสิบบาทเออไปซื้อนั่งกินเด่นผักก็มี เอาไปกินสักชุดเลยดิ ชุดน้อยก็มี เอานี่ห้าสิบบาทดีกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าค่ะ
เอาไปนั่งกิน มา
ได้เลยจ้า
เออ มาซะมืดเลย
มามืดแล้ว
มา
ไม่เป็นไรค่ะ มืดก็ขายค่ะ
มามามืดก็มาเก็บเนี่ยถือว่าขายดีนะถือว่าขายดีของหมดกันหมดแล้วเนี่ย ไปนู่นมาไปนครปฐมมาก็เลยมามืด <laughs> จ้ะอ่ะเชิญเชิญ อ่าจ้ามา มาไม่ได้ดูตอนเขาย่างกันเนาะประมาณนี้มาจน จะเลิกแล้ว
ไม่รู้กี่นานแล้ว
นี่ ขออนุญาตด้วยครับ <laughs> อันนี้ก็จะปลาเป็นกุ้งเนาะจานละสี่สิบบาทเออปลากระแยง อ่ะปลาสร้อยปลาซ่านุ่นอืม ประมาณนี้กุ้งเท่าไหร่จาย จานจานละยี่สิบบาทนะแล้วก็เป็นปลาสดปลานิลเนาะ หกสิบบาทหกสิบห้าก็มีนะครับผม แล้วปลาทับทิมเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย โลละร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้เออมา ก็จะหมดกันแล้วครับผมเนาะประมาณนี้ขอบคุณนะครับ ไปทางนี้ก็จะหมดกันแล้วครับผม มีทุเรียนด้วยนะทางนู้น มีแกงถุงแกงครับผมไป หมูก็มีทางนู้นเดี๋ยวเดินดู อ่าคลองถมแป๊บนึงแล้วก็จะพาไปเดินดู ที่อ่าริมริมบ่อนะ แบบว่านั่งทานนั่งอะไรกันบรรยากาศตรงนั้นไปไปเลยครับผม อันนี้เขาข้าวโพดบดคั่ว นี่จะหมดกันแล้วเห็นไหม อ่ะออนก็จะเก็บร้านกันแล้วประมาณนี้ ให้โดนแป๊บนึงครับผมพาเดินดู มีเคสโทรศัพท์ด้านหลังนี่มาได้เลยนะที่จอดรถเยอะนะครับผมทางซ้ายเนี่ย เนี่ย อันนี้จะเป็นของเก่าของถมหัวแจ๊ส จอบมีด โชคก็มี ล้อมอไซค์เก่าก็มีหัวแก๊สก็มีแล้วก็ ซึ้งล้างชามก็มี ปืนผาหน้าไม้ก็มีนะจอบก็มีเต็นท์ก็มีนะครับผมที่ดึง ดึงรัดก็มีสายรัดก็มีอุปกรณ์ช่างก็มีครับผม นี่ประมาณนี้พี่ก็เริ่มเก็บละ พวงมาลัยรถยนต์ โซ่ใหญ่ก็มีนี่ มาได้เลยครับผมมีวันอาทิตย์กับวันพุธ เนาะสองวันแต่วัน <coughs> พี่วันพุธมีของผมมาไหม ของผมมีไหมวันพุธอ่ะ
ที่เนี่ยเหรอ
นะไม่มีมีแค่วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคมีแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับของผมนะ อ่ะวันพุธไม่มีนะจะเป็นมีพวกกับข้าวจะเป็น อ่านัดไม่ใหญ่มีเลื่อยเลื่อย เลยตัดไม้เนาะแล้วก็เครื่องตัดหญ้าประมาณนี้ ปั๊มก็มีเครื่องมือช่างครับผม ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดินดูซอยนู้นมันมีอยู่สองซอยนะผมนะซอยนู้น เดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วก็จะมีเสื้อผ้า อ่ะประมาณนี้แหละเขาเริ่มเก็บกันแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปนั่งชิวๆอ่าตรงบ่อน้ำแล้วก็ดู เป็ดลอยน้ำกันครับผมไป ประมาณนี้ก็มาดูตอน เย็นๆแล้วครับผม ห้าโมงกว่าหกโมงตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว เนี่ยก็เริ่มเก็บกันแล้วทุ่มหนึ่งก็ประมาณคงเก็บกัน เกือบหมดแล้วครับผม อ่ะ มาไม่ทันใครจะมาก็มาไวๆนะ พอมาก็ประมาณเที่ยงนั่นแหละ บ่ายโมงสองสามโมงก็มีมาทัน ประมาณนี้มีผ้าด้วย เนี่ยประมาณนี้ครับผม อ่ะพาเดินดูบรรยากาศกัน อ่ะประมาณนี้ที่กว้างนะ ที่กว้างนู่นที่จอดรถด้านหลังครับผม นี่วางขายของ ไม่มีฝุ่นด้วยนะเนี่ย เขาจะโรยอะไรเนี่ย เขามีโรยราดน้ำด้วยไง แต่ว่าดินมันจะไม่ฟุ้งนะครับผมนะไป ประมาณนี้ อ่ะเราก็เดินอ้อมมาทางนี้นะ เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้านี่ติดถนนแล้วก็ เป็นที่จอดรถด้านหน้าก็มีครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีของกินอยู่นะครับลูกชิ้น อ่า ลูกชิ้นทอดประมาณนี้ เดี๋ยวไปนั่งกินได้เนี่ยเดี๋ยวได้สเต๊ะแล้วแค่นี้แหละ ไปกินนั่งเล่นสบายชิวๆ ตอนเย็นๆนะ ประมาณนี้ อันนี้ตรงนั้นก็เดินวนไปเมื่อกี้ครับผม มีผลไม้ ไป เดี๋ยวเดินดูด้าน ไปชมบรรยากาศบน ตรงที่นั่ง ชิวๆครับผมนะไปเดี๋ยวน้อยพาชมบรรยากาศนะครับนะ อันนี้ก็เป็นที่ จอดรถแล้วก็ด้านเข้ามาทางเข้ามาครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ชิวๆแบบนี้ บรรยากาศครับนี่ก็คือที่นั่ง พักผ่อนตามชาย ริมน้ำนะ อ่าที่จอดรถได้ครับผมนี่ อ่าสวนหย่อมนั่งเล่นได้ครับผมแล้วก็ เดินถ่ายรูปได้สวนน้ำสมอรุณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ คนสุพรรณเลยนะครับผมนะประมาณนี้ นี่จ้ะ ก็เด็กๆก็จะมานั่งเอารถ เปิดท้ายตรงนี้แล้วก็นั่งกินกันครับผมนี่จ้ะ ประมาณนี้ นี่ครับสวนน้ำสมอรุณเนาะ ประมาณนี้ครับผม ลุงน้อยก็พาเดินเด็กๆก็พามาเที่ยวนี่ครับผม มาจอดรถ
บ้านต้องถึงบ้านเราแน่นอน
จอดรถนั่งกิน สบายๆวันอาทิตย์ วันหยุด อาทิตย์หน้าอาทิตย์ละครั้งนะเพื่อนนะ
นัด
เป็นแค่วันอาทิตย์วันเดียววันวัน
อาทิตย์ก็เป็นวัน
วันพุธก็มีนะวันพุธแต่ว่าวันพุธเงียบ
วันพุธก็เป็นวัน
คนจะน้อยหน่อย
เดือนก็แปดวัน
เป็นนัดเล็กวันพุธประมาณนี้
แต่นัดใหญ่จริงๆมันได้วันอาทิตย์ใหญ่
เนี่ย วันอาทิตย์ใหญ่
แต่วันพุธน้อยหนึ่ง
เนี่ยประมาณนี้พาดูแล้วก็เดี๋ยวพาดูปลา
และไม่หน่อยก็
ใครจะมาตกปลาก็มาได้นะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับผม ปลาสวายเยอะมากเลยนี่จ้ะ อืม
ลงเพลงจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องมาประจำกัน
ก็เอามาให้อาหารปลาได้ครับแล้วก็ปั่นเรือ ปั่นเรือ
ฝนตกไปแล้วลงเพลงก็ต้องมา
ปั่นเรือเนี่ยครับเรือปั่นนะ ประมาณนี้มีเรือปั่นให้ครับผม
นะเราทอดทิ้งกันไม่ได้ถึงจะติดงานเครื่องฟืนเครื่องไฟเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องมา
เด็กๆมาชอบมากเลยมาให้อาหารบนเรือก็ได้แล้วก็ปั่นไป วันนี้มามืดไปนิดนึงครับผม ก็เริ่มเก็บร้านกันหมดแล้ว ร้านค้าเก็บร้าน
ก็ขอบพระคุณนะจ๊ะ
นี่ ฝั่งนู้นก็มีนะจอดรถได้
คุณพ่อคุณแม่นะครับ
จอดรถได้แล้วก็มี
แฟนหนุ่มแฟนสาวก็ดี
มีเรือ
นะครับนะ
เรือปั่นนะ
ก็ขอให้โชคดีปีใหม่เดือนจะเข้าเดือนสามแล้ว
เรือปั่นแล้วก็ปั่นให้อาหารปลาในน้ำก็ได้ครับ จ้ะประมาณนี้ครับผมโอเค
ไม่กี่วันแล้ว เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก
ก็มืดแล้วครับผม มืดแล้วก็ประมาณนี้ไป
ครับ
มาครับผม กินชิวๆครับผม อร่อยนะเนี่ย อืม อืม หมูสะเต๊ะ <coughs> ก็เรียบร้อยนะครับผมนะไปมืดแล้วครับทุ่มหนึ่งแล้วครับผมไป ถ้ามาไม่ไหวแล้วพาเด็กๆมา เล่นปั่น ปั่นเรือเป็ดเรือหงส์ก็ได้นะครับผมนะนี่ครับผมแล้วก็ซื้อหัวอาหารให้ปลาไปเรื่อยๆครับเล่นด้วยแล้วก็โยนให้อาหารปลาด้วยเด็กๆชอบครับผม อ่ะที่สวนน้ำสมอรุณครับผม อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อ่ะลุงน้อยก็มามืดไปหน่อยนะครับผมนะ มาถึง ประมาณ ห้าโมงกว่าๆแล้วครับผมตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วล่ะ ประมาณนี้ร้านค้าก็เจ็บหมดแล้วโอเค อ่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกับลุงน้อยนะครับอ่ะ มาเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ